สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เรามาเจอกันใน EP นี้เป็น EP ที่ 5 ของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 แล้ว แนวทางก็จะเป็นทางของเว้าไปจ่มไปเนาะแนวทางของคนแบกเลขหรือว่าคนแบกโลกหรือว่าชายชูเลขอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นนะคะ แนวทางของหวยช่างคม แนวทางของใบดำแนวทางของคนบางระจันซึ่งเป็นแนวทางล่างนะ แนวทางของอสำรวยนะคะ แนวทางของเซียนมาตามนัด แล้วก็แนวทางเลขดับยายผาและปิดท้ายที่เลขดับ 10 ล่างอาจารย์เบวิจังเนาะเราก็มาเริ่มดูกันเลย เริ่มที่แนวทางของเว้าไปจ่มไปโดย เพจเว้าไปจ่มไปเนาะสำหรับเจ้านี้เนี่ยต้องบอกว่า เข้าแนวทางเลขวิ่ง 0 นะคะ เพราะว่าเจ้านี้ให้ระวังสลับกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ ให้มาเป็นรวมกันเลยนะ 0นั้นนะคะ ก็เข้าเลขวิ่งนั่นเองนะในงวดนี้นะคะได้มาแนวทางให้ วิ่งบนที่ 3 เน้นที่ 3 4 3 5 และ 37 ส่วนในทางล่างนั้นวิ่งที่ 8 นะเน้นที่ 81 82 และ 86 นั่นเอง มาดูกันนะคะว่างวดนี้ทางของเว้าไปจ่มไปเนี่ยจะเข้า อีกไหมนะคะเลขวิ่งชอบเข้าทุก2ตัวชอบเข้าด้วยนะคะ แต่ว่าให้กันไว้นะคะ เพราะว่าชอบเข้าสลับกันนะ เว้าไปจ่มไปเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ คนแบกเลขคนแบกโลกหรือว่าชายชูเลขต่างคนต่างเรียกกันเนาะเมื่อที่แล้วก็เข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่น 5 กับ 7 ใช่ไหม 5 อยู่ที่หลัก10ล่างนะคะ แล้วก็เลข 7 อยู่ที่หลักร้อยบนนั่นเองนะ ในงวดนี้ให้เด่นที่ 1 9 แล้วก็ 0 เจ้านี้สามารถมาได้ ทั้งบนล่างนะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมคนแบกเลขเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของ หวยช่างคมเนาะสำหรับเจ้านี้ในงวดนี้ให้วิ่งบนล่างที่ 3 รอง 2 นะ 2 ตัวและ 3 ตัวให้มานะคะ ก็จะมี 2 7 2 8 2 9 3 7 3 8 3 9 5 2 8 และ 6 3 9 ให้เน้นที่ 3 9 3 8 6 3 9 นะคะเรา 6 ระวัง 9 ด้วยนะคะสำหรับเลข 6 เลข 9 เนาะงวดนี้จะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันนะคะ หวยช่างคมนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของ ใบดำนะคะสำหรับเจ้านี้เนี่ยชอบเข้าเลขเด่นงวดนี้งวดที่แล้วก็เข้าทางเลขเด่นเหมือนกันนะคะก็คือเลขเด่น1นะวิ่งรูด1ก็รวยกันไปเนาะในงวดนี้ให้มาเด่นที่ 9 กับ 0 นะคะ เน้นที่ 0 นะ 2 ตัวนั้นเน้นที่ 05 แล้วก็ 08 นะ รอง 9491 นะคะ ส่วนชุดที่เป็น 3 ตัวให้มา 2 หางเหมือนเดิมคือ 491 และ 908 นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกัน เจ้านี้ย้ำนะคะว่าชอบเข้าเลขเด่นนะ ต่อไปนะก็จะเป็นในทางของ เซียนมาตามนัดนะคะงวดที่แล้วให้มาคือเลข6ไม่เข้าใช่ไหมในงวดนี้ให้มานะคะเซียนมาตามนัดเด่นที่เลข4นะคะ4ตัวเดียวนะคะถ้ามาสามารถมาได้ทั้งบนล่างงวดนี้4จะมาไหมลุ้นกันนะคะต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ คนบางระจันแอดได้มาเป็นแนวทางล่าง6หางนะคะโอ้โหเจ้านี้ต้องบอกว่านานมากนะที่แอดไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะคือไม่ได้ข้อมูลมาเนาะในงวดนี้ให้มาเห็นไหม เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะนี่ย้ำนะคะว่าเป็นแนวทางล่างนะคะแต่อาจจะกันบนด้วยก็ได้เนาะให้มานะคะตามนี้เลยนะชุดเน้นๆคือ92 94 95และ04รอง02กับ05นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะทางล่างของคนบางระจันนะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของท่านไหนแนวทางของ แอดสำรวยนะซึ่งเป็นแนวทางเลขวิ่งหลัก10ล่างที่แล้วนั้นไม่เข้าหลุดไปในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมให้มา วิ่งหลัก10ล่างชนที่3 9แล้วก็5เนาะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ เลขดับเริ่มที่เลขดับของยายผาได้มา2ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นดับบนนะคะที่แล้วให้มาคือเลข6ผ่านเนาะในงวดนี้ให้ดับบนอยู่ที่เลข3นะคะมาดูกันว่างวดนี้อาจจะผ่านอีกไหม ต่อไปแนวทางฉบับที่2ก็จะเป็น ดับล่างยายผาน้องที่แล้วให้มาคือเลข7ผ่านนะคะในงวดนี้ให้มาดับล่างยายผาที่เลข0นะคะงวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่า เราก็ลุ้นกันและเรามาปิดท้ายที่แนวทางระดับอาจารย์ไว้วิจังซึ่งเป็นดับหลัก10ล่างที่แล้วให้มาคือเลข4ผ่านไหมใช่ไหมคะผ่านไหม ผ่านเนาะสำหรับในงวดนี้ให้มาดับ10ล่างอาจารย์มิจังอยู่ที่เลข8นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่าน อีกหรือเปล่านะคะสำหรับเลขดับนั้นแอดจะลงไว้ที่ท้าย EP นะแต่บาง EP อาจจะไม่มีนะคะสำหรับท่านที่ติดตามใหม่นะคะก็สามารถหาได้แนวทางนะไม่ว่าจะเป็นแนวทาง เลขดับเลขเด่นนะคะก็สามารถหาได้ที่หน้าปก EP ได้เลยนะคะแอดก็จะลงให้ตามนั้นแต่อาจจะไม่ได้เรียงกันนะคะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 5 ของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ท่านใดที่ดูแล้วชอบเนี่ยแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนนะคะที่แอดหามานะคะหรือว่าได้ข้อมูลมานะคะหรือจะเป็นแนวทางเดิมๆนะคะแอดก็จะลงให้นะคะถ้าในโน้ตงวดนั้นเนี่ยแอดได้ข้อมูลมานะคะแล้วเราเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ